สิ่งที่ใครๆในโลกไม่ได้ตามปรารถนาที่ขูทั้งหลายฐานะห้าประการเหล่านี้อันสมณะพรามเทวดามารพรมหรือใครๆในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนาห้าประการเป็นอย่างไรคือสมณะพรามเทวดามารพรมหรือใครๆในโลกไม่อาจได้ตามปรารถนาว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลยสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้เลยสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าสิ้นไปเลยสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาอย่าวินาศเลยพิขุทั้งหลายสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็ย่อมแก่สำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเราจะมามัวเศร้าโศก กระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกรำ่ำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ ย่อมถึงความหลงไหลพิกุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกสอนแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่พิกุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็ย่อมเจ็บไข้สำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้ว เขาก็ไม่พิจารณาโดยเห็นประจักษ์ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะเจ็บไข้สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาย่อมเจ็บไข้สำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุดติดการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพัน ทุบอกรำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ผู้ทุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกรำไหย้ย่อมถึงความหลงไหลที่ขูทั้งหลายเรากล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ที่ขูดทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาก็ย่อมตายสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วเขาก็ไม่พิจารณาโดยประจักษ์ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาจะตายสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาย่อมตายสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหลพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกสอนแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ที่ขู่ทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาก็ย่อมสิ้นไปสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วเขาก็ไม่พิจารณาโดยประจักษ์ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาจะสิ้นไปสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาย่อมสิ้นไปสำหรับสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ผู้ทุชนนั้น เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุขออกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหลทิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกสอนแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ทิขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดา ก็ย่อมวินาศสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วเขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาจะวินาศสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาย่อมวินาศสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกรำ่ำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วย่อมเศร้าโศกกระวนกระวาย ร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุกอ,อกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหลพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกสอนแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่พิขุทั้งหลายสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็ย่อมแก่สำหรับอริยะสาวกผู้ได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุดติการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพัน ทุบป,ปกรำ่ำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพันไม่เป็นผู้ทุ์ปกรำ่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหลพิขุทั้งหลาย เรากล่าวว่าอริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับอันทำให้ตนเองเดือดร้อนอยู่อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพานด้วยตนทิ่ขูทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็ย่อมเจ็บไข้สำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะเจ็บไข้สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาย่อมเจ็บไข้สำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุดติการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้ว เราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุกอ,อกรำ่ำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพัน ไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหลพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าอริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับอันทำให้ตนเองเดือดร้อนอยู่อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพานด้วยตนพิขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ก็ย่อมตายสำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาจะตายสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาย่อมตายสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุดติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบกอกรำ่ำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวาย ไม่ร่ำไรรำพันไม่เป็นผู้ทุกบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหลพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าอริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับอันทำให้ตนเองเดือดร้อนอยู่อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพานด้วยตนพิขุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาก็ย่อมสิ้นไปสำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาจะสิ้นไปสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาย่อมสิ้นไปสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไป การจุติการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุกอกรำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้อริยสาวกนั้น เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพันไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำให้ไม่ถึงความหลงไหลทิ่ขูทั้งหลายเรากล่าวว่าอริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกสอนแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับอันทำให้ตนเองเดือดร้อนอยู่อริยสาวกผู้ไม่มีความโศก ถอนล,ลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพานด้วยตนพิขูทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาก็ย่อมวินาศสำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับเมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาจะวินาศสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้ว สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาย่อมวินาศสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุดติการอุบัติก็เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วเราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบปอกรำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจ มิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้วย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพันไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหลพิขุทั้งหลายเรากล่าวว่าอริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ อันทำให้ตนเองเดือดร้อนอยู่อริยะสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพานด้วยตนพิขูทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะห้าประการนี้อันสมณะพรามเทวดามารพรมหรือใครๆใ,ในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนา